จังหวัดเชียงใหม่ค่ะจับมืออิก่ะแชร์มุมมองและวิธีการแปลงวัฒนธรรมประเพณีเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจหนุนการท่องเที่ยวปรับตัวตามกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ที่อาคารอเนกประสงค์ธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงาน Become the New Economic Tiger of Asia การเปลี่ยนต้นทุนสู่พลังขับเคลื่อนเป็นงานที่อิก่ะร่วมกับสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่และธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคเหนือจัดขึ้นเพื่อเป็นเวทีแลกเปลี่ยนของภาคส่วนต่างๆให้เชียงใหม่เป็นเมืองที่ได้รับการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดโดยใช้ต้นทุนทางสังคมวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงามและยาวนานมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์และสร้างมูลค่าเพิ่มจากสิ่งเหล่านั้นโดยมีผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและนักธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วม
อิก่ะค่ะได้ประสบผลสำเร็จโดยการนำเอาองค์ความรู้เหล่านี้ไปเผยแพร่และประยุกต์ใช้กับบริบทในปัจจุบันผ่านการท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีทำให้เกาหลีสามารถประสบผลสำเร็จด้านการท่องเที่ยวโดยใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมสังคมและประเพณีดั้งเดิมในการดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากซึ่งทางอิก่ะก็ได้มีการแชร์มุมมองและวิธีการแปลงวัฒนธรรมและประเพณีต่างๆออกมาเป็นมูลค่าไม่ว่าจะเป็นต้นทุนทางด้านชุมชนอาหารกิจกรรมหรืออื่นๆรวมทั้งมุมมองของภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในรูปแบบที่เปลี่ยนไปโดยใช้การท่องเที่ยวของเกาหลีเป็นแบบอย่างค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม